ครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับพี่อ้ำอีกครั้งในรายการ Student Channel นะครับนะ วันนี้เราก็จะมาพบกับวิชาฟิสิกส์ในบทเรื่องของการเคลื่อนที่นะเอาแล้วนะครับ รับชีททุกคนแล้วก็เปิดไปหน้าหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับนะ วันนี้นะครับอยากจะให้ตั้งใจเรียนตะโกนตอบทุกครั้งนะครับนะ แล้วก็ถ้าตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับนะ อย่างมากก็โดนประณามนิดหน่อย แต่ถ้าตอบถูกก็ได้เป็นการทบทวนไปด้วย โอเคนะครับอ่ะมาดูกันเลยในเรื่องของการเคลื่อนที่ ก่อนอื่นพี่อ้ำขออนุญาตทบทวนในเรื่องของพื้นฐานก่อนนะครับนะ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่เนี่ยก็คือคำว่าระยะทางการกระจัดนะครับ ระยะทางเนี่ยก็คือความยาวที่วัดตามเส้นทางการเคลื่อนที่จริง เช่น สมมุติเราเคลื่อนจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ ระยะทางเนี่ยก็คือระยะที่วัดตามความยาวเส้นทางการเคลื่อนที่จริง คือระยะสีแดงตรงนี้ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าพี่อ้ำพูดถึงการกระจัด การกระจัดนะครับ มันก็คือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดแรกไปยังจุดสุดท้ายเอาละถ้าพูดถึงการกระจัดนะครับ มันก็คือสิ่งที่เป็นเวกเตอร์ ดังนั้นต้องมีหัวลูกศรไหมฮะ มี นี่ก็คือลักษณะของการกระจัด ลักษณะไอ้เจ้าระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ไม่มีทิศทาง แต่การกระจัดเป็นปริมาณเวกอะไร เวกเตอร์ มีทิศไหมมี สัญลักษณ์ของระยะทางนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ S เฉยๆ หรืออาจารย์บางท่านนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์เดลต้าอะไร เดลต้า S ส่วนการกระจัดนะครับ ก็จะเป็น S แล้วก็มีขีดลูกศรข้างบน เพราะเป็นปริมาณเวกอะไร เวกเตอร์ ถูกไหมอ้าว การกระจัดนอกจากใช้ S เวกเตอร์แล้ว บางอาจารย์จะใช้อาจอาจจะใช้เดลต้า S แล้วก็มีเวกอะไรครับ เวกเตอร์ ลักษณะนี้ นี่ก็คือพื้นฐาน ต่อไปถ้าพูดถึงระยะทาง ต้องวัดตามเส้นทางการเคลื่อนที่จริงถูกไหมถ้าพูดถึงการกระจัดนะครับ มันก็คือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดแรกไปยังจุดสุดอะไร จุดสุดท้ายนะ อันนี้น้องรู้แล้ว ทีนี้พอน้องรู้ประเด็นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่จะจะพูดถึงคำว่าอัตราเร็วแล้วก็ความเร็ว เอาละมาลุยกันเลยนะครับคำว่าอัตราเร็ว ก่อนอื่นต้องทราบนิยามพื้นฐานก่อนนะว่า อัตราเร็วเนี่ยมันคือระยะทางที่เคลื่อนได้ในหนึ่งหน่วยเวลาอ้าวไฮไลท์เลยนะครับ อัตราเร็วนะครับคือระยะทางที่เคลื่อนได้ในหนึ่งหน่วยเวลานะ ทีนี้เวลาน้องจะหาอัตราเร็วนะครับ เราจะหาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เบื้องต้น ถ้าเวลา t หน่วยเคลื่อนได้ระยะ s เวลาหนึ่งหน่วยเคลื่อนได้เท่าไหร่เทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับหนึ่งคูณ s ส่วนละส่วน t ก็จะกลายเป็น s ส่วน t และ s ส่วน t ตรงนี้นี่เองนะครับ มันก็คือระยะทางที่เคลื่อนได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ความหมายของมันคืออัตราอะไรอัตราเร็ว ต่อไปถ้าหนูจะหาอัตราเร็วนะครับ หนูก็จะหาจากระยะทางหารเวอะไรฮะ เวลา จึงกลายเป็นสูตรสูตรนี้ครับ นี่ไฮไลท์เลยนะครับ อัตราเร็วเกิดจากระยะทางหารด้วยเวอะไร เวลา S คือระยะทาง T คือเวอะไรเวลาถูกไหม ไอ้เจ้าตัว S เนี่ยระยะทางบางทีเขาใช้เดลต้าละเดลต้า S เวลาเขาบางทีใช้เดลต้า T เราจึงอาจจำเป็นอีกสูตรหนึ่งว่า V เท่ากับเดลต้า S ส่วนเดลต้า T ซ้ายกับขวาเหมือนกันนะครับนะแต่โดยมากถ้าเขานิยมเขียนสั้นๆเขาจะนิยมเขียนแบบนี้ครับ V เท่ากับ S ส่วน T อ่าไหนพูดพร้อมกันสิอัตราเร็วเกิดจากใครครับระยะทางหารเวลาอีกทีนะอัตราเร็วเกิดจากระยะทางหารเวลาโอเคต่อไปนะครับมาพูดถึงคำว่าความเร็วอ่ามาแผ่นต่อไปเลยนะครับ ความเร็วเนี่ยนิยามพื้นฐานนะมันก็คือการกระจัดที่เกิดขึ้นในหนึ่งหน่วยเวลาไฮไลท์เลยนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์นะ นี่ความเร็วคือการกระจัดที่เกิดขึ้นในหนึ่งหน่วยเวลา หลักการหาความเร็วก็เหมือนเดิมครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะอ่ะเวลา t หน่วยเกิดการกระจัดอะไร S เวลาหนึ่งหน่วยเกิดการกระจัดอะไรครับ S ส่วน T และ S ส่วน T ตรงนี้มันคือการกระจัดที่เกิดขึ้นในหนึ่งหน่วยเวลามันคือค่าของความอะไรนั่นเองครับความเร็วต่อไปจะหาความเร็วนะแน่นอนชัดเจนเลยครับหาจากการกระจัดตั้งหารด้วยเวอะไรเวลานี่สูตรนี้ไฮไลท์เลยและการกระจัดนะครับบางทีเขาใช้สัญลักษณ์เดลต้า S เวลาบางทีเขาใช้สัญลักษณ์เดลต้าละเดลต้า T นะแต่โดยมากนะครับถ้าเขียนสั้นๆเนี่ยเขานิยมเขียนความเร็วเกิดจากการกระจัดหารเวลาดังสูตรที่พี่อ้ำชี้โอเคตอนนี้นะครับน้องรู้จักคำว่าอัตราเร็วน้องรู้จักคำว่าความเร็วนะความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ส่วนไอ้เจ้าอัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลอะไรสเกลาที่เป็นอย่างนี้เหตุผลมันมีอยู่ครับน้องดูนะเอาละ ดูนี่สมมุติอัตราเร็วนะครับเวลาหาหาจากระยะทางหารเวอะไรฮะเวลา ความเร็วเกิดจากการกระจัดหารเวอะไร เวลาถูกไหม น้องสังเกตนะครับระยะทางเป็นสเกลาเอามาคิดอัตราเร็วอัตราเร็วย่อมเป็นปริมาณสเกลอะไรสเกลาสเกลาคิดจากสเกลาถูกไหมส่วนความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ย่อมคิดจากการกระจัดซึ่งเป็นปริมาณเวกอะไรเวกเตอร์ต่อไปท่องสั้นๆเกลาคิดจากเกลาเวกเตอร์คิดจากเวกอะไรเวกเตอร์อันนี้เคลียร์ทุกคนนะอ่ะพอผ่านกระบวนการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะมาดูต่อเลย สู้ๆตอนนี้นะครับเราเรียนรู้เรื่องระยะทางการกระจัดมาเรียบร้อยความเร็วอัตราเร็วก็หาเป็นนะลองดูโจทย์ข้อหนึ่งหน้าสองเลยครับ ลองดูโจทย์ข้อหนึ่งหน้าสอง สบายๆนะครับนะตอนนี้ตั้งใจเรียนเผลอแวบเดียวเราก็เป็นไงครับสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ใช่ไหมฮะนะพอสอบเข้าได้เป็นไงครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าบ้านไม่ได้เลยนะฮะน่าจะบานติดอยู่ที่ประตูเลยเนี่ยไหมครับนะน้องก็มีความภูมิใจโอเค ยังไงก็ตามนะครับน้องตั้งใจเรียนในโรงเรียนกับอาจารย์ในโรงเรียนก่อนนะครับนะอาจารย์ในโรงเรียนเนี่ยท่านจะให้พื้นฐานแล้วก็ให้หลักการที่ดีอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็มาเติมเต็มกับ Student Channel นะครับเพื่อให้น้องมีความรู้ครบถ้วนมากขึ้นโอเคนะและเวลาน้องสอบนะครับก็ตั้งใจสอบเต็มที่ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับในห้องสอบบางคนนะเตรียมตัวอย่างดีเลยแต่เวลาสอบเป็นไงครับ อาจจะตื่นเต้นบ้างทำให้ได้คะแนนดีไม่ได้เท่าที่ควรนะครับนะยังไงในห้องสอบเนี่ยทำให้ดีที่สุดตั้งใจให้มากที่สุดได้เท่าไหร่เท่านั้นเนื้อไหมครับนะและออกนอกห้องสอบพยายามอย่าคุยในเรื่องของข้อสอบกันเพราะยิ่งคุยเนี่ยข้อที่ถูกมันยิ่งเป็นไงลงลดลงเนื้อไหมครับนะเนี่ยก็เป็นไงครับออกจากห้องสอบพยายามอ่านหนังสือวิชาต่อไปเลยนะหรือในโรงเรียนเนี่ยเวลาน้องออกจากห้องสอบน้องเคยไหมประมาณว่าเดินออกจากห้องสอบจะมีคนคุยอย่างงู้นคุยอย่างนี้และบางคนนะครับจะบอกว่าเอ๊ะทำข้อสอบไม่ได้เลยทำข้อสอบไม่ได้เลยออกมาเป็นไงท็อปมีไหมมีไหมมีแต่พวกเราเป็นไงครับออกจากห้องสอบว่าไม่ได้เลยออกมาตกจริงเลยครับนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่เป็นความจริงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับที่พูดเล่นอ่ะมาลองดูข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งหน้าสอง เขาบอกว่าถ้าให้การเคลื่อนที่จาก A ไป B เนี่ยตามเส้นทางต่อไปนี้ใช้เวลาสิบวิน้องขีดเส้นใต้คำว่าใช้เวลาสิบวิครับ ทุกรูปต่อไปนี้นะครับนะจะใช้เวลาในการเดินทางสิบวิให้เติมคำตอบที่ถูกต้องเริ่มจากข้อแรกเลยครับ นี่ อย่างรวดเร็วเลยนะพวกเราเก่งอยู่แล้ว รูปแรกนะครับให้หาระยะทางระยะทางต้องวัดตามเส้นทางการเคลื่อนที่จริงใช่ไหมวัดไปทางขวาสี่เมตรขึ้นสามเมตรระยะทางรวมกี่เมตรครับเจ็ดเมตรอ่ะเติมเจ็ดเลย ทีนี้หาขนาดของการกระจัดการกระจัดคือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดแรกไปยังจุดสุดท้ายถูกไหมหัวลูกศรจะอยู่ที่จุดสุดท้าย ขนาดของการกระจัดนะครับเห็นตรงนี้สามตรงนี้สี่ตรงนี้การกระจัดกี่เมตรแน่นอนห้าเมตรเราก็เขียนเลยการกระจัดขนาดของมันจะเป็นห้าเมตรนะไม่ใช่น้องเห็นนี่สาม สี่ สาม สี่ตรงนี้สิบสองไม่ใช่ท่องสุดคูณนะอ่ะน้องพอผ่านตรงนี้ไปหาอัตราเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยเกิดจากระยะทางหารเวลาใช่ไหมระยะทางคือเจ็ดเวลาคือสิบหาแล้วได้ศูนย์จุดอะไรครับ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อมา ขนาดความเร็วเฉลี่ยนะครับขนาดความเร็วเฉลี่ยก็เกิดจากขนาดการกระจัดหารด้วยเวลาเอาห้าหารสิบได้ศูนย์จุดอะไรครับ ศูนย์จุดห้า นะก็เป็นอย่างนี้รูปแรกผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับต่อมามาดูรูปที่สอง มาเลยอันนี้รวดเร็วแล้วนะ รูปที่สองนะครับ เหวี่ยงวัตถุขึ้นไปแล้วลงมา ขึ้นสามลงสามระยะทางวัดตามเส้นทางการเคลื่อนที่จริงสามรวมกับสามได้เท่าไหร่ครับได้หกเมตรระยะทางจึงตอบหกเมตรถูกไหมส่วนขนาดการกระจัดนะครับเวลาวิเคราะห์น้องสังเกตนะเป็นการปาขึ้นแล้วก็ลงใช่ไหมจริงๆสองเส้นนี้มันทับกันแต่ที่พี่อ้ำเขียนแยกเพราะให้น้องรู้ว่ามันเป็นขาขึ้นกับขาอะไรฮะขาลงถูกป่ะ ถ้าสองเส้นนี้จริงๆทับกันนะลากเวกเตอร์จากจุดแรกไปยังจุดสุดท้ายลากไปไหนได้ไหมไม่ได้การกระจัดจึงตอบกี่เมตรครับศูนย์เมตรอ่ะแล้วสองตัวสุดท้ายเหมือนเดิมครับอัตราเร็วเฉลี่ยก็เกิดจากระยะทางหารเวลาเอาหกหารสิบได้ ศูนย์จุดหก ขนาดความเร็วเฉลี่ยก็เกิดจากขนาดการกระจัดหารเวลาใช่ไหมฮะเอาศูนย์หารสิบได้ได้ศูนย์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะข้อขอไข่ผ่านไป อ้าวอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาดูข้อคอควาย อันนี้สบายมาก ตอบดังรั่นมั่นใจเลยนะครับ ไปทางขวาสิบซ้ายสองระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ครับสิบบวกใครสิบบวกสองได้ สิบสองเยี่ยมขนาดการกระจัดนะครับ เวลาหาการกระจัดลากเวกเตอร์จากจุดแรกไปยังจุดสุดท้ายใช่ไหมหัวลูกศรอยู่ที่จุดสุดท้ายเราก็ลากเลยครับนี่ ลากเวกเตอร์จากจุดแรกไปยังจุดสุดท้ายหัวลูกศรอยู่ที่จุดสุดท้าย งานนี้ขนาดการกระจัดนะครับต้องเป็นกี่เมตร แปดเมตรถูกไหมเพราะตรงนี้สิบตรงนี้สองนะสิบกับสองต่างกันอยู่แปดตรงนี้ก็ต้องแปดใช่ไหม นี่ขนาดการกระจัดต่อแปดเมตรทีนี้อัตราเร็วเฉลี่ยครับอัตราเร็วเฉลี่ยน้องก็เอาระยะทางหารเวลาเอาสิบสองตั้งหารสิบได้ หนึ่งจุดสอง และขนาดความเร็วเฉลี่ยน้องเอาขนาดการกระจัดตั้งหารเวลาเอาแปดหารสิบก็ได้แหละครับพูด ศูนย์ ละ ศูนย์จุดแปด จบทันทีเนอะไหมฮะนะและมารูปสุดท้ายแอนแอนแอนคอควายผ่านนะจ๊ะ รูปสุดท้ายข้ององูช่วยพี่อาร์มด้วย นะนิสิตจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรเตรียมตอบนะครับเดินทางตรงๆจาก A ไป B ไม่มีการยูเทิร์นสักนิดเดียวเลยนะระยะทางกี่เมตรใครตอบ N ติดพูด โอ้โหเล่นของกันทั้งห้องเลยนะคะนะห้าเมตรขนาดการกระจัดดังลั่นมั่นใจจ้ะ ห้าเมตรอัตราเร็วเฉลี่ยเอาอะไรตั้งดังๆห้าหารสิบได้ ศูนย์จุดห้า ขนาดความเร็วเฉลี่ยเอาขนาดการกระจัดตั้งหารเวลาก็เอาห้าหารสิบได้ ศูนย์จุดห้า ขอบใจมากเชิญลอกเนี่ยยังเป็นพื้นฐานที่ยังง่ายดายอยู่ใช่ไหมครับนะพอผ่านกระบวนการตรงนี้เราลองมาทำข้อสอบแพทกันนะครับนะลองดูข้อสองหน้าสอง ตัวจริงเสียงจริงนะครับนะ นี่ข้อสอบแพทนะครับนะ ออกเรื่องของมดนะฮะนะมดตัวหนึ่งนะครับเดินไปตามกระดาษกราฟเนี่ยโดยเริ่มจากพิกัดหนึ่ง สี่นะเดินไปตามเส้นโค้งดังภาพ นักเรียนบันทึกตำแหน่งของมดทุกๆหนึ่งวินาทีคือไม่มีอะไรทำนะฮะบางวันก็เดินไปดูมดเดินไปอะไรเงี้ยนะฮะนะเขาถามว่าทิศของความเร็วเฉลี่ยในช่วงเวลา ศูนย์จุดศูนย์ ถึง สาม วินาทีเนี่ยประมาณได้ว่าอยู่ในทิศใดน้องขีดเส้นใต้คำถามเลยครับ เขาถามทิศของใครนะความเร็วเฉลี่ยในช่วง ศูนย์ ถึง สาม วินาที ประมาณได้ว่าอยู่ในทิศใด ขีดเส้นใต้คำถามเลย และมาวิเคราะห์การเดินทางของมดครับ งานนี้เห็นไหม จุดเริ่มของมดเนี่ยเริ่มจากเวลาเป็นศูนย์เริ่มจากตรงนี้นะฮะและเดินทางถึงเวลาเป็นอะไรครับเป็นสามถึงตรงนี้นะถามคำเดียวครับ การกระจัด ทิศของมันไปทางไหนการกระจัดต้องลากเวกเตอร์จากจุดแรกไปยังจุดสุดท้ายใช่ไหมครับนี่การกระจัดมีทิศอย่างนี้ ถูกไหมการกระจัดมีทิศไปทางตะวันอะไรครับตะวันออก เนื่องจากว่าความเร็วเนี่ยเกิดจากการกระจัดหารด้วยเวลา ยอมรับนะ ความเร็วจะมีทิศเหมือนการกระจัด ดังนั้นการกระจัดไปทางไหนความเร็วก็ไปทางนั้น การกระจัดไปทางไหนความเร็วก็ไปทางนั้นการกระจัดไปทางตะวันออกความเร็วก็ไปทางตะวันอะไรครับตะวันออกตอบข้ออะไรเลยตอบข้อสามนะครับความเร็วเฉลี่ยมีทิศไปทางตะวันออก อ้าวเชิญวง อันนี้เป็นข้อสอบแพทหนึ่งครั้งตุลาปีห้าสองนะครับนะเห็นไหม พี่เนี่ยหลับตาทำได้เลยนะครับนะจะมีข้อสอบลักษณะเป็นไงครับแจกแต้มเราลักษณะนี้เราก็ต้องเก็บให้ได้เพราะถ้าเราเก็บข้อง่ายๆลักษณะนี้ไม่ได้เนี่ยข้อยากๆเป็นไงครับเราอาจจะลำบากหน่อยนะฮะนะ อ่ะพอผ่านข้อสองไปต่อไปเปิดหน้าที่สามเลยครับ ในเรื่องของความเร่งขีดเส้นใต้นิยามเลยจ้ะความเร่งนะครับคืออะไรนะมันคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงในหนึ่งหน่วยเวลา ความเร่งนะครับคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงในหนึ่งหน่วยเวลาเป็นปริมาณเวกอะไรเวกเตอร์นะครับนะทีนี้เวลาน้องหาความเร่งเนี่ย หาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับเวลา t นะครับนะเวลา t ความเร็วเปลี่ยนไปเดลต้า v เวลาหนึ่งหน่วยความเร็วก็เปลี่ยนไปเท่ากับหนึ่งคูณเดลต้า v หารใครหาร t นะครับก็จะได้เป็นเดลต้า v ส่วน t ถูกไหมและเดลต้า v ส่วน t มันคือความเร็วที่เปลี่ยนในหนึ่งหน่วยเวลามันก็คือค่าของความอะไรนั่นเองครับความเร่ง